สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมได้โจทย์จากที่บ้านมาว่า อยากเอาปั๊ม ลงมา ต่ำกว่านี้นะครับจริงๆเขาอยากเอามา วางตรง พื้นเลยนะครับ ให้มันอยู่ตรงพื้นเลย นี่ให้มันอยู่ตรงพื้น เอาแค่อิฐ ก้อนเดียวก็พอนะครับสองก้อนข้างล่างที่เป็นฐานนะครับ อันนี้มันสูงเกินตอนแรกที่ออกแบบแบบนี้นะครับก็เพราะว่าสายปั๊มเนี่ย มันสั้นมากๆเห็นไหมเนี่ยสายไฟนะครับ เดี๋ยวถอดออกก่อนนะ สายมันสั้นนะครับก็เลยต้องเทิร์นขึ้น จริงๆตอนนั้นติดตั้งก็น่าจะต่อสายหรือว่าเปลี่ยนสายใหม่หรือว่า เอาบล็อกไฟลงมานะครับปลั๊กไฟลงมาอีกนะครับ ทีนี้ สิ่งที่จะทำก็คือว่า เดี๋ยวผมปิดวาล์วก่อน สิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าผมจะตัดท่อแล้วก็ต่อใหม่แล้วก็เอาปั๊มลงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะตัด ยังไงได้บ้างนะฮะ นี่ถ้าระดับนี้น่าจะโอเคนะครับ ตัดระดับนี้นะ ตัดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ตัดตรงนี้ น่าจะโอเคนะผมว่านะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่ วาล์วอันนี้บอลวาล์วตัวนี้ก็รั่วด้วยนะฮะ เนี่ยรั่วหมดเลย โอเคเดี๋ยวเริ่มทำกันนะฮะ ตรงนี้เป็นรูน้ำ จากปั๊มเข้ามานะครับ อ่าตัวนี้เป็นเป็นท่อรูจาก แทงเข้ามาปั๊มนะครับ แทงเข้ามาปั๊ม ส่วนตัวนี้ อันนี้เป็น น้ำที่เข้าระบบทั้งหมด ของบ้านนะครับ หาดูข้องอกันไม่รู้ว่ามีข้องอหรือเปล่าจะงอไป โอเค ตัดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวปั๊มลงมาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกอิฐออกก่อนนะครับ ยัง ไม่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจังนะ อยู่หลังเดี๋ยวหลัง มีตะขาบเล็กด้วย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาปั๊มไปตั้งนะครับ เปิดฝาออกนิดนึง โอเค โอเค ประมาณนี้นะครับ ท่อทางน้ำเข้าเนี่ย ผมน่าจะ ผมน่าจะต่อตรง ต่อตรงเข้าเลย ใส่ข้อตรงนะครับ ข้อต่อตรงเข้า เข้ามา ตรงนี้เดี๋ยวทากาวก่อน กาวที่ผมใช้ผมใช้กาว เอส ซี จี นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เดี๋ยวเราใส่บอลวาล์วนะครับ บอลวาล์วตรงนี้เลยนะ นี่ข้อต่อตรงนะครับ ข้อต่อตรง อันนี้หกหุ่นนะ คว่ำไว้ก่อนนะ เพราะว่า มันไปดูแล้วมันไม่มีวาล์วปิดนะครับ เดี๋ยวน้ำมันจะพุ่งนะครับ เดี๋ยวเราเตรียม ข้อต่อจากต่อตรงจากตรงนี้ไปก่อนนะ ทากาวนะครับ ตัวนี้ทากาวเดี๋ยวผมจะเอาใส่ ตัวบอลวาล์วนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ข้อต่อตรง นี่เราก็ใส่ ข้อต่อตรงมาเลย แล้วก็จากนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ตัดท่อเนี่ย แล้วก็เอา ใส่ข้อต่อตรงนะครับ ทากาวไว้ก่อนจะได้ทำแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำนะครับ แล้วก็จะได้ตัดใส่เลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลัวน้ำพุ่งโดนกล้อง ผมขอเก็บกล้องแป๊บนึง กี่น้ำพุ่งจริงนะครับ เช็คก่อนว่ามันรั่วหรือเปล่า ทีนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่ ข้องอนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยว บอลวาล์ว น่าจะใส่ตามข้องอเลยนะฮะ ประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยว เราทำ ข้องอแล้วก็บอลวาล์วก่อนนะฮะ งอแล้วก็ใส่บอลวาล์วแบบนี้เลยนะครับ ตัวขี้เลื่อยนี่ต้องออกให้หมดนะครับ ที่เราเลื่อย เอาออกให้หมดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหามันไปอุดตัน รูนะครับ เดี๋ยวล้างก่อน แล้วก็อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวใส่บอลวาล์วนะครับ นี่ เหลือช่อง ตัดเพื่อได้ตัดนะครับ นิดนึง แล้วก็อันนี้ก็ เดี๋ยวเราใส่ข้องงอนะครับ ใส่แน่นๆแบบนี้เลย โอเค ได้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็ เราจะตัดตัวท่อนี้แล้วก็เอาใส่บอลวาล์วเลยนะครับ ขยับปั๊มออกมานิดนึงมันไม่ถนัด ทีนี้เดี๋ยวเราจะทากาวนะฮะ ทากาวแล้วก็เดี๋ยวจะเอาท่อใส่ ต่อกันนะครับใส่บอลวาล์ว โอเค เดี๋ยวจะเอาใส่แล้วนะครับ เรียบร้อย แก้ปัญหารั่วซึมได้ด้วยแล้วก็เอาลงมาข้างล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะไปต่อไฟ อ่าสายมันสั้นมากนะครับ นี่เห็นไหม สายมันแค่นี้เองนะครับ มันไม่ถึงนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะ ครอบไว้ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อไฟ เพราะว่าไฟมันไม่ถึงนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อเสร็จสับเรียบร้อย ปลั๊กไฟอยู่นู่น บนนู่นนะ มันไม่ถึง โอเค ไปทำไฟนะครับ อ่า นี่ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับ ที่เราจะเอาลงมานะครับ ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราเบรกเกอร์ลงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะถอดตัวบล็อกไฟลงมา นี่ก็เป็นสายที่ ต่อเข้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา บล็อกมันลงมานะฮะ ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา ติดไว้ แถวๆนี้ฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องเดิน เราต้องติดเนี่ย ติดบล็อกนะครับ ติดบล็อกให้ติดกับผนังนะครับ อันนี้ตัวเก่ามันรูเก่าก็ใช้ไม่ได้นะฮะ โอเค อ่าโอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เช็ครั่วก็ไม่รั่วนะครับ เช็คทุกจุดละ เช็ครั่วก็ไม่รั่วละนะฮะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปลั๊กไฟก็เอาลงมาเรียบร้อยนะครับ โอเค ให้ดูประมาณนี้สงสัยยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ชอบยังไงฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ